วันนี้เราจะมาเล่นเกม Call of Duty Mobile กันนะครับ แต่ก่อนผมอยู่ rank Legend นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ตกมาอยู่ที่ rank Master หนึ่งนั่นเองนะครับ ดูซิว่าเราจะใช้เวลากี่วันในการไต่ rank ให้ถึง Legend นะครับผม เริ่มต้นวันที่หนึ่งนะครับผม ผมบอกเลยว่าเล่นในคอมเราก็จะเจอผู้เล่นในคอมเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วผมจะไม่สนใจนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่จะเข้ามานะครับผม ผมจะตั้งหน้าตั้งตาเล่นแค่ rank พอนะครับ โอเคมาแล้วลงเราก็ได้เก็บปืนกันเรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าเรามีคนยิงกันว่ะ เอาแล้วมันจะอยู่ตรงไหนกันนะ นี่ไงเจอแล้ว ยิงไปไม่โดน ดอกที่สองไปก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่เกาะแตกไปแล้ว ไม่โดนนะครับ เสียไปแล้วแม็กหนึ่งนะฮะ มันต้องเราต้องหลบนะฮะ เราต้องหลบ เราไม่รู้นะครับว่ามันเป็นบอทหรือเป็นคนนะฮะ ห้ามลังเลเด็ดขาดเลยนะฮะ เจอแล้วก็ยิงแบบนี้ นั่นเอง ผมเจอคนแล้วตรงนี้ มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะฮะ ที่คอมเราแหลกแล้วเราเล่นแบบนี้นะฮะ อ่า เว้ยเลย เอาละเรามาเริ่มตาที่สองกันเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมีคนยิงอยู่ข้างหน้านะฮะ โอ้เฮ้ย แป๊บแป๊บ อ่าเรียบร้อย ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีเสียงเท้า โอ้โอ้โอ้แหลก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  อย่างน้อยก็ได้ วันนี้ผมเจออะไรเนี่ย มันเป็นเหมือนยาน รถบินเหรอเป็นยานเหรอ เท่จังเลยลองขี่ดูดิ อืม ฟีลลิ่งมัน ขับยากไปหน่อยนะฮะเนี่ยโอ้เจอคนด้านหน้า สวยเลย ไปลองขับสิ มันขับยากนะเนี่ยเลี้ยวยากด้วย โอ้ชนไปทั่วเลยตอนนี้ชนไปทั่วเลยวินหัวแล้ว แต่มันขับขับรถเท่นะฮะเนี่ย โอ้เจอคนเอาแล้ว เราจะปล่อยไปดีไหมเนี่ยหรือไปปล่อยดี ผมลงแล้วกัน เอ้ยอยู่ตรงไหนนะสองคนเลยเหรอ เอาตรงนี้ตรงนี้เจอเจอแล้วเจอแล้ว โอ้เกาะแตกไป อ่าตัวนี้เสร็จเราเอาตัวนี้ตายแล้วเหรอ มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ปืนเล็กยิงไปเลย เรียบร้อย
Airdrop incoming.
ฮึบ ข้างล่างเหรอจ๊ะ โดนหัวง่ายนะข้างล่างเนี่ยฮะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อืม ยิงไม่โดนแต่มันแม็กหมดไวชะมัดเลย โอ้ย นี่มันสามแม็กแล้วนะเฮ้ย เออ สักทีเถอะ ตรงนี้ยังมีอีกเหรอ ไม่ตายว่ะ เออ ตรงนี้ตรงนี้ ชนไปแบบนี้เลย ตายเลย โอ้โห นี่แรงมากเลยนะเนี่ย นี่เราเจอแล้วเจอคนแล้วเราเจอคนแล้ว ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เรียบร้อย ตรงนี้ก็มีนะฮะแต่อยู่ไกลไปนิดนึง ไม่มี red dot ว่ะก็เลยแบบว่ายิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ก็ตายนะ เราเจอคนอยู่ด้านบนแล้วนะฮะ จังหวะนี้หมอบทำอะไรเรียบร้อย เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอละเจอละเจอละ เอ้าไม่ใช่เหรอเอาตายเลยเหรอเอาตายวงอ๋อ แล้วก็วันที่สองนะครับผมไปเล่นกันเลย
Analysis indicates that the Sky Carrier is equipped with very advanced electronic countermeasures.
แล้ววันที่ สองนี่มันเกิด อะไรขึ้นไม่รู้อ่ะมันอัปเดตใหม่แล้วผมต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยฮะ โอ้ยผมโดนยัดเยียดให้เล่นเอ้ยแหลกจังเลย
We came out ahead in the Battle of Atlas.
แล้วนี่มันกล่องอะไรเนี่ย
We've gained a few special Goliaths.
เหมือนจะเป็นกล่อง
They're capable of jet jumping.
โอ้ย เป็นกล่องหุ่นยนต์นะครับ
We've unlocked the mechs from Atlas.
เป็นหุ่นยนต์จู่โจม
Permissions have been updated and they're ready to go.
สุดยอด บินได้ เอาแล้วผมกดอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมถึงความซวยแล้วผมกดอะไรไม่ได้เลย เกิดจากอะไรอ่ะ โอเครู้เรื่อง มาสู่วันที่สามนะครับหลังจากที่วันที่สองเล่นไม่ได้เราก็มาต่อที่วันที่สาม ไปกันเลย เจอคนแล้วตรงนั้น ยิงไปเลยโอ้ย โอ้โห เอ้ยตายไปดีผมว่าตรงนี้มีคนเยอะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอหลบก่อนแป๊บนึง ชักกระสุนสักนิดนึง เอาละฉันพร้อมแล้ว มาได้เลย ฮึบ มันยิงกันตรงไหนเนี่ยฮะโอ้นี่ไงเจอละ ไอ้ วู้ โย โย ยาฮู มาตรงนี้แล้ว มันอ่าเจอแล้วตรงนั้นตรงนั้น เออเต็มเต็มเลยสิครับ ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี ผมเจอคนด้านหน้าครับผม ตรงนั้นข้างผมน่าจะเป็นบอทแต่ผมยิงคนก่อนเลย สวยต่อไปเป็นบอทแบบนี้เอ้ย เอ้ย เป็นอะไรที่สวยงามมากเหลือตัวเดียวผมเห็นแล้ว แต่มันอยู่ไกลเกินไปต้องยิงแบบนี้แหละ แล้วก็ยิงเลย อืมแชมป์ วู้ฮู้ อย่างนี้ก็สวยเซ่ และตานี้ผมก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับเพราะว่า
แล้วคนที่พากย์คลิปชาดีนะ เออ
Discord คุยกัน
เออไม่สินะ
ยิงไป แล้วก็ยิงไปแบบนี้ ยิงไปอีกรอบนึงอ้าวแล้วเกาะแตกแล้ว อ้า มามาเอาตายแล้วตายวงเฉยเลย
ว่ามันเกลียดผมแล้วล่ะ โดนผมหมัดแบบ
อ้าว
ไม่รู้
ที่หนึ่งเฉย แล้ววันที่สี่ผมไม่ได้เล่นนะครับมาต่อที่วันที่ห้าเลยแล้วกันเอาละด้านบนนี้ อ้าย ตรงไหนเนี่ย ตรงไหนวะเฮ้ยคนวะ เฮ้ยโอ้เวแล้ว เฮ้ยอย่าพึ่ง ขอหลบก่อนแป๊บนึง เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อดีดีโอ้ย ปืนมันรัวกว่าเราโถเอ้ย
เอ๊ะตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้จับแล้วก็โยนไปแบบนี้ ไม่รู้ว่ามันจะโดนไหมแล้วก็เถอะตั้งแบบนี้บวกแล้วบวกแล้ว สู้มันเรียบร้อยโอ้โหชนะแล้ว
มาต่อวันที่หกเลยแล้วกัน
กูจะซื้อซ้ำแบบนี้ไง้
เฮ ยเอ้ย เวยเลย มันอยู่ตรงนี้โอ้ยข้างหลังกูเลยเอ้ยอย่าพึ่งโอ้เช็ดเรียบร้อย
ยังเราจะมีมารยาทอยู่วันนี้นะ
ชนะปืนกูแรงกว่าเว้ย
เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในการโหลด Call of Duty ในโทรศัพท์
วันที่เจ็ด
ชิบหายมันอยู่ด้านหน้าเรา ยิงแบบนี้โอ้ยกูตายอ่ะบอกเลยไม่ตายได้ยังไงแบบนี้
นี่เอาคนเหรอเอานึกว่าบอทไม่เงย ซุ่มตรงนี้จะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู ผมนึกว่าจะไม่มีใครเห็น เออโอ้ยตกใจ ชุบก่อนก่อนแป๊บนึง เอ้าเฮ้ย สไนเวเด้ย ตรงนี้เลยเอ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะไม่ใช่บอทเหรอเฮ้ย เอ้า เอ้ย ไม่ใช่บอท
มันไม่ใช่บอทมาตรงนี้มาตรงนี้ขอขอยิงแบบนี้
มาเลยมาเลย อ้าวตัวเสริมว่ะเฮ้ย
พี่แบบพี่ไหม
โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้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 
อะไร
พี่
มันอยู่ข้างหลัง
ใช่
แล้วก็วันที่แปดนะครับผมจบด้วยการเป็นแชมป์อันดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ฮ่อ และที่เห็นเป็นแบบนี้นะฮะที่มันไหลขึ้นเรื่อยๆก็เพราะว่าผมเล่นไปทั้งหมดหลายตามากๆเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นแรงแคนวี เหนื่อย ก้าวเข้ามาวันที่เก้าผมก็โดนยิงแล้วโอ้ยออกไม่ได้เว้ย ตรงนี้ตรงนี้เออ มันจะซ้ำศพทำไม เอาละตรงเออมันสไลด์มาอย่างนี้อ้าว
การได้ได้
สวัสดีวันที่สิบด้วยนะครับ
ไปกดโอเวอร์ไปตาย
สวัสดีวันที่สิบเอ็ดด้วยนะครับโอ้โหวันที่สิบเอ็ดนี่กูเดือดจังเลย
ตำนานนะแค่พวกคอนเทนต์เลยเซิร์ชชอบอะ
คอนเทนต์อะไรอีกล่ะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวซ้ำศพกูอีกแล้ว
ผี
น่ารักอืม ไปไหน
โอ้ยสวัสดีวันที่สิบสอง วันที่สิบสองนี่ไงกุ๊บเลย ไปแท็บตัว ตัวละครนี้มันจะลุ่งไหมดูดิ อยู่ไหนวะเจอละ โอ้ยไม่ลุ่งว่ะ วันดีวันที่สิบสามวันที่สิบสามผมนี่เล่นมันมากเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น วอลเกอร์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  เพิ่มเฮ้ยเพิ่มกรอบแบบเออ โอ้ยกูว่าแล้วไง แล้วก็วันที่สิบสี่ หัวเน้นๆเลยหัวเน้นๆเลย เออหัวเน้นๆเรียบร้อย แชมป์ดี ไป Master V Grandmaster V และนี่จะเป็นวันสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะเล่น Grandmaster V นั่นเองนะครับดูซิว่าผมจะเลื่อนเป็น Legend หรือไม่นะครับผมไปชมคลิปนี้กันเลยนะครับ มันจะอยู่ในแถวนี้นี่ไง เออ อีกตัวนึงอีกตัว อึ๊บ เออ มือไม้ผมสั่นไปหมดเลย จะมีอีกเลย แป๊บนึงอยู่ตรงไหน แป๊บนึงนะขอชักกระสุนก่อนเป็นระเบิดนี่แทนโอเค โยนไปแบบนี้เลยเออแล้วก็ตรงนี้หูมาแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า โดนโดนโดน ในที่สุด <laughs> ผมบอกเลยว่าผมเล่นรวมกันทั้งหมดเป็นเจ็ดสิบรอบนั่นเองนะครับซึ่งมีแพ้เยอะกว่าชนะซะอีกอ่ะ ผมทำภารกิจได้สำเร็จนะครับตอนนี้ผมอยู่ Legendary เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้กด sub ให้ผมหน่อยนะครับผม